สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอก ใครมาจากไหนเนาะ เอฟ ซี มาจากไหนเนาะ
รถรถเร็วๆเดี๋ยวไปสาย
เดี๋ยวยังอยู่
เห็นอยู่แล้วยาเขาส่วนมันบ่
<laughs>
เขาส่วนแล้วก็
เขาเขาให้ถ่ายอยู่ปะเนาะ
เขาขึ้นไปอบจังแหลถามเขาเบื้องก้อนเขาเท่ายจังท้ายเขา
เพิ่นถ่ายอยู่บ่คะ
เขาไม่เท่ายเขาไม่ต้องท้าย
จ้าให้ถ่ายไหมนี่ <laughs> มาแต่ทางไหนคะ
ลงยางจ้า
โอ้ ก็เลยมาแวะ
มาแวะเบิ่งลุงพล
เออ อยู่บ้านเลอบ้านสันแวะ
ว่าบ้านบ้านน้ำคู่
โอ้บ้านนาคู่
ลุงพลเราไม่อยู่บ่
ลุงพลเพิ่นไม่อยู่ค่ะ เพิ่นไปว่างเยี่ยม
เอาก้อนนี้เขาจ่ายมากผัดไม่ได้ท่ายเลยฝนตกก็เลยอันนั้น
เออ
มันลงยางแล้วก็มือ
โอ้ จะได้เสื้อผ้าก็ได้เด้อร้านป้าคำใสเสื้อผ้างามๆผ้ากำมามักโทน
ได้พอขายที่บ้าน <laughs> จ่ายมาสามเทือไม่ได้จอดจักเทือจ้ะ
บ่ เที่ยวนี้เป็นเที่ยวแรกเนาะยางเบิ้งค่ะ
เทือนี้เป็นเทือแรก
ไปลงยางมานะคะ จอดรถเนาะ จอดเบิ้ง โอ้ยมาตะกบก็เป็นตายากเลยเนาะกระปุกกระโปดยี่แท้มักตะกบก็ได้ ร้อนนะคะ มันแดดเอ้ามันร้อน เออ ก็อย่างนี้แหละค่ะ ไปแล้วนะคะ ก็มีอยู่สองสามซ่องเนาะอยู่ในนี้เขาก็หลบแดดหมด
อ้าวเดี๋ยวไปคุยกับคชาหน่อยนะฮะความรู้สึกนะฮะที่ได้รถ
อุ๊ย
อ้าวเจอตัวแล้ว
อ้วนๆเลยตะกุบ เอาก่อนเลยแม่คำพู สวัสดีครับก่อนเลย
แล้วแล้วใครอยู่บ้านลุงเหมือนอยู่บ่
เออ คุณตาเหมือน แต่ก่อนไม่เปิดเดี๋ยวนี้เปิด ตาเหมือน <laughs> ร้องเพลงด้วยเมื่อเช้านี้ โอ้โห
ให้ร้องเพลง
ลุงเหมือนเออ
ลุงเหมือนเปิด
ค่อยจำไม่ได้ แกร้อง เปิดผ้าประตูออกมาร้องเพลงแล้ว
อืม
<laughs> ลุงเหมือน <laughs> จะเป็นตาชาญแล้วว่ะ
คนเราเวลาอารมณ์ดี เวลาอารมณ์ดีก็ร้องเพลง
อืม
อารมณ์ไม่ดีก็ร้องไห้
อ้าวนะครับ คุณตานะฮะไปออกรถป้ายแดงมา
สวัสดีครับ พบกับช่องแมงครับปู
เลอ
เออป้าคำสายยังไม่รู้ละสิ
ไม่รู้แล้วค่อยนอนหลับ <laughs>
อ้า วเขาลงคลิปกันหมดทุกช่องแล้วนะครับ
เหรอ
ลงแล้วนะ
ยังวันที่เก้าโน้นเขาจะมาส่งให้วันที่เก้า
นะครับ
เออแต่ไปจองแล้ว
วันที่เก้า
ไม่ใช่วันจันทร์
เนาะ
วันจันทร์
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 นะฮะวันจันทร์เขาถึงจะมาส่งนะฮะ
อืม
ตา
วันนี้วันนี้วันอะไร
รถอะไร
ตาราคาเท่าไหร่อ่ะ
วันนี้วันพุธ
พุธ
อีก
พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อีกห้าวัน
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อีกห้าวันอ่าอีกห้าวันเขาจะมาส่งนะฮะ
อีกห้าวันนะครับผม
อืมอีกห้าวันเขามาส่ง
ตาราตาราคาเท่าไหร่อ่ะ
รถอะไร
ก็ ห้าหมื่นกว่าหรือหกหมื่นนะประมาณนี้นะ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นกว่าแต่ไม่ถึงหกใช่ไหมตา
รถโม
เห็นบอกว่าตาจะซื้อเงินสดเหรอ
เงินสดใช่ไหม
ใช่ชื่อนั่น
โอ้โห
โอ้ สุดยอดเลย
เป็นไงล่ะ
เป็นไง
รู้ไหมบอก <laughs>
เป็นไงล่ะ นะฮะเห็นพี่นาทีบอกเสียชาญ
เสียยาก
ออกรถป้ายแดงเลยนะฮะ
ป้ายแดง
ฮอนด้าฟินนะออกที่เตางอยนะตาเนาะ
เออ
เตางอยเตา
เต่า
ไปออกที่เตา
งอย
งอย
งอยนะฮะไอร้านที่มันอยู่ตรง
ไปแล้วไปสองครั้ง
อ้าวเหรอ
ก็ยังก็ยังก็ยังชอบคันเดิมอยู่
ไม่ถูกใจอ๋อ
อ้าวเหรอ
เขารับประกันให้ห้าปี โอ้เราขี่ไปถึงห้าปีคันนี้เราก็ขี่แค่สามปีสี่ปีเราก็
ครับ
อ่าอยากขี่คันใหม่แล้ว
อืม โอ้รับประกัน
โอ
อื
้
ห้าปีนะฮะ
ม เนาะ
สุดยอดเลยเนาะ
เห็นตาเลือกสีออกอ่าส้มส้มดำดำใช่ไหม
ส้มๆดำๆ
อาอาจจะใช่นะอาจจะใช่
สีคล้ายๆของน้องโอมสังเกตดูแล้วนะ
ใช่ใช่
อืม
เออสีใกล้เคียงกับของน้องโอมเลยนะฮะสีออกส้มส้มดำดำนะครับ
คล้ายๆใช่
แล้วของแถมมีอะไร
ก็เวลาตาไป
ฮะ
ตาไป
ครับ
วานอนตาไปหาน้องโอมก็
ครับ
ตาก็ขี่จากบ้านวังเยี่ยมก็ไปบ้านอะไรจำปาดง
ครับ
จำปาดง
อืม
ใช่ครับ
อืมเราเราก็จะใช้เป็นรถเราทำนองนี้นะ
อ๋อเอาไว้เดินทางไปเนาะ
อ่า อืม
อืม
แต่เราอาจแต่ต้องไปจากนี้ไปก็คงจะเอาขึ้นรถปิกอัพไป
ใส่รถไปก่อนใส่ปิกอัพไปก่อน ไว้ขับขี่ทางโน้นเหมือนปู่พองเลย
อืม
ปู่พองก็เหมือนกันก็ขี่มอเตอร์ไซค์จากวังเยี่ยมไปจำปาดง
อืม
ครับ
ปู่พองเขาไปอยู่บ่
อืมเพื่อนก็ขี่ของเพื่อนไปเรื่อยๆแหละ
วันนั้นวันนั้นป้าออนก็ ให้ตาพาไป
อ่า
เพราะป้าออนก็ไม่รู้จักว่า บ้านนั้นอยู่ตรงไหนที่นั้นเพราะตาก็เคยไปสองครั้งแล้ว
อยู่ตรงไหน อ๋อ ครับ
ตาก็จำเส้นทางได้ตาก็ไป
ครับ ตาแล้วของแถมนะเห็นมีอะไรนะของแถมอ่ะ
โอ้ก็มีเยอะอยู่มีอะไรมีหม้อหุงข้าวมีพัดลม
ครับ
ก็มี
หมวก
หมวกกันน็อก
มีหมวกกันน็อกแถมนะฮะ
อืมแต่
ครับ
ธรรมดา ตาเรียกอะไรครับ ก็ดีอย่างหนึ่งนะที่เราที่เราซื้อสดเราเราก็ไม่ต้องเออเวลาเราไม่มี
ครับ
ภาวะพะวง
ตังค์เราก็
ค่างวดใช่ไหมเออไม่ต้องมาผ่อนรายเดือนเดี๋ยวเดือนนู้นเดือนนี้เผื่อไม่มี
อ่าเราเออ เราเรา ใช่
มีมีส่งเนาะ ก็เรียกว่า
ที่จริงตาก็อยากจะได้รถยนต์แต่ว่า
ครับ
มันอายุเราเกินอ่ะเราทำใบขับขี่ไม่ได้
ครับ อ๋อ
เราก็คิดตรงนี้นะ
ครับ
ถ้าเรามีมาก่อนก็ได้
ครับ
นี่เราไม่เคยมี
มันลำบาก
อืมเราไม่เราไม่เคยมีใบขับขี่เราก็เลย ใบขับขี่มอเตอร์ไซค์ก็ยัง ใบขับขี่รถยนต์ก็ คือเราหมดโอกาสแล้วมันมันหมด นั่นแล้ว
อืมอืม
แล้วก็แค่แค่ขี่ไปไปมามาไม่ไกล
ครับ
อย่างนี้เราก็ไปเต่างอย
ครับ
อืมไปเต่างอยไป นี่แหละ สกล
ครับ
เราก็ไปได้อยู่
สกลก็ไปได้อยู่เนาะ
ได้ตาก็ขี่ไปตลอดสกล
สี่ สี่สิบกิโลสี่สิบกว่าโล
อืมตาก็ขี่ไปตลอด
เหมือนป้าคำสายก็ขี่ไปสกลประจำเหมือนกัน
ไปประจำไปนครก็ยังไปกลับ
อืม
มุกก็ยังไปกลับ
ฮะ ไปมุกก็เคยไป
โอ้ยตอนขายประกันไปมุกไปกลับตลอดเออ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปมุกดาหาร
ป้าคำใสนะไปนะ
เออ
โอ้โห
ไปนะ ผมเห็นอยู่
เออ ไป
แต่ว่าทุกวันนี้มันอาจจะไม่แข็งแรงเหมือนเดิมพวกเรา
ครับ
แต่ก่อนโอตาไปยโส
อืม ไปนครก็ไปกลับ
นครพนมก็ไปกลับ
อืมนครพนมก็ไปกลับไปมุกดาหารนี่ไปกลับ
ไปเช้ากับเย็นเนี่ยนะ อ๋อ
ตื่นแต่เช้าเลย
อืม
เสือ ใจสมอนมาแล้วบ่
ครับผม ฮะ
ใจสมอนมาแล้ว
ยัง ยังมองยังมาบ่ถึง
เขาผักซื้อซื้อเขาผัก
เขามาวันนี้บอก
มาวันนี้มาวันนี้
มากับใครบ้าง
ยายสมรน่าจะมาคนเดียวแต่คนอื่นเขาก็น่าจะมากันหลายคนมั้งเพราะเห็นก็พรุ่งนี้เขามีรำก็เคย
ตาหาอยู่เฮือนยังบอกตายเลย มันเยอะมันแทงน้ำ
เขามีชื่อรำด้วยนะ
มันแทงทำเออแทงยาเออ
อืม
เออมันแทงเออ
มาดามได้อันยังมา
อ้าว ก็เอาเสื้อมาให้นั่นแหละแต่ว่าถามดูว่าเห็นมันไล่สดขึ้นรถมาน่ะ นึกว่าฮอดแล้ว
นั่นแหละขับรถมา
เอฟ ซีถามว่า
เออ
ยายสายสมอนไปไหนไปไหนก็บ่ตอบเขา
มาตอบ
<laughs> เขาเป็นอะไรวะ
เออ
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์
ยายสมรไม่ได้อ่านเม้นต์นะฮะเพราะฉะนั้นอย่า
กดกระดิ่งแจ
เอฟ ซีก็ต้องนะทำใจแล้วนะอย่าไปถือโทษโกรธแกนะเป็น
้ แจ้งเตือน นะคะ
มันมารถไหน
บุคลิก
ขอบคุณค่ะฝากดูคลิปย้อนหลังด้วยนะคะ
เฉพาะบุคคลนะฮะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะฮะ
ดูโฆษณาให้ด้วย